โอละนอ แล้วประเทศชาติเสรีเพราะเฮามีประชาธิปไตยพี่น้องไทยทั้งผอง สนองชูชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รัฐธรรมนูญเพิ่มพูนการศึกษาพัฒนาด้านเกษตรทุกทินเขตให้มีการค้าขาย สร้างขยายคมนาคมนิยมประชาธิปไตยพี่น้องไทยทั้งมวล ให้เฮาชาวสยามหันหน้ามาร่วมกันเพื่อสั่งสรรค์สามัคคี ไอ้ไทยนี่ พินโย จะเริญ ยิ่ง โอละนอ คน เอ่ย เอาล่ะนี่ขอนำเลียนพี่น้องมวลมิตรทั้งหลายบทประพันธ์คำกลอนวุฒิพงษ์ศิลำเลืองประกาศเสียงเข้านี่เล็งเห็นถึงประโยชน์พัฒนาประเทศบ้านฟังคอยให้เงียงหูในตอนนี้นำเสนอให้ท่านรู้อย่าเฝ้าโจมตีเตียนเป็นเครื่องสัมมนาคุณข่าวสารมาตอนเอาหลักการเผยอ้างอิงแนวประวัติศาสตร์การเวลาล่วงล้ำหลายร้อยหมื่นปีเสื้อว่าท่านกะคงงูเคยผ่านเลียนเห็นยกประเด็นสำคัญในหำฮ้อนดูบางเชิญรับฟังอย่าแข้งคอยเป็นกลางตั้งเทียงตั้งใจฟังคักแทบบ่เสียถิ่มเสื่อมสูญมนุษย์คนเฮานี่เกิดมาในโลกพ่อใหญ่เอ้ยมีตระกูลเผ่าเสือก่อเงาสือพันธุ์ต่างกันไปสัตว์สันทุกอย่างหน้าหน้าภาษาเฮาคุยกันต่างกันไปคนกำชวีวันขาวแหล่ตามภูมิแผ่นทวีปลาติจูดแผ่นพื้นเหนือหาใต้ห่างไกลการเป็นอยู่ทุกด้านอากาศฤดูกาลถือกันไปคนทางหีดคองเมืองบ้านสัตว์สังคมต้องมีเมืองมีบ้านมณฑลอาณาเขตอารยธรรมเกิดขึ้นนานลำเก่าสมัยมีจารึกบอกไว้ทองทินภาษาภูมิปัญญาวิวัฒน์ก่อแปลงขยายเลื่อยพัฒนาความรู้อบรมสืบต่อมีแม่พ่ออาวุโสเกิดขึ้นชนสั้นได้นับถือ หัวหน้าเผ่าเป็นผู้นำสัตว์เสือจอมทัพปกครองซอยปกปักไทยเมืองปินปัวขั้วเลียงอันตรายเหนือไต่ภัยพ่านทุกประเภทเหตุจากคนเกิดมีเหตุจากผีป่าหายภัยพิบัติเกิดขึ้นปัญญาเจ้าผู้นำเสียสละเลือดเนื้อให้คงอยู่ยืนนานไปสัวการอสงไขยเพื่อไทยทำลงไว้แล้วบัดหนึ่งไปสัวการอสงไขยเพื่อไทยทำลงไว้ความจำเป็นต้องมีกฎหมายตั้งศีลธรรมวางระเบียบสร้างวินัยให้เรียบร้อยเสมอดามหาเพียงภัยทำการเดือดร้อนวายวุ่นในสังคมอาญาสิทธิ์ลงท่านป่าปาไม่ขามยานโจรและมันมากลัวตั้งตัวเอาเปรียบปราบขบฏโคดเดี่ยวประจันหนาต่อยตีปราบขบฏโคดเดี่ยวประจันหนาต่อยตี เอาละการบังคับใส่กฎหมายและรักษาความสงบเรียบร้อยก็อาศัยกลุ่มนี้เรียกว่าสันติบาลกับทหารผู้ชำนาญเชิงรบรับการขนาน ตั้งใจอาจหารอาสายืนยัดสู่ศัตรูภัย ทั้งน้อยใหญ่ด้วยอำนาจอธิปไตยรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นชาวบ้านได้นับถือ สืบมาเท่าสู่มือจอมทัพคือกษัตริย์ขัตติยวงศ์ทรงศักดาสา ลือนอถือยองแผ่นดินทองหนาแน่นเรื่องร้องเป็นปึกแผ่นบรมมาโพธิสมภารเป็นหมกัง เฮาได้สน อยู่กเกษมวานอนาย เอ้ย โอ้ย นอม นี่ละพี่น้องเฮาทั้งหลายยาประมาทลืบศาสตร์ทานบุญคุณเพิ่นผู้ปกครองทำความดีสนองคุณสิโฮม เย็นบ่มีหอนเฮาเป็นราษฎรทั้งข้าราชการเที่ยงมันทำงานตามหน้าที่ใส่สิทธิเสรีคุณธรรมเป็นที่ตั้งเมืองบ้านจังเจริญ สัมพันธ์กันทุกด้านสอดรับอำนวยการราชการประชาชนธุรกิจสำคัญยิ่งจะต้องอิงอาศัยเอื้ออาศัยแห่งทุกภาคส่วนสามัคคีอยู่ร่วมเสริมสร้างพัฒนาฝ่ายนิติขอบัญญัติทุกท่าเท่าแก่ตุลาการศาลปกครองศาลฎีกาศาลรัฐธรรมนูญและแบบแผนประเพณีทุกคนควรหู พระราชบัญญัติเชิดชูขึ้นยุติธรรมกำเกิงสิทธิควรเข้าถึงราชการก็ตั้งหวังช่วยหมู่ประชาผู้แทนราษฎรทุกทวนนามาจากหมู่ประชาชนขัดสรรมาทำการบริหารขับเคลื่อนเปรียบเสมือนตัวแทนชาวบ้านปากเสียงน้องพี่ เลือกเอาคนดีๆไปทำงานเพื่อพี่น้องไปทำงานเพื่อพี่น้องอย่ามองเว้น ผู้อื่นไกล ว่าเด้น้อง น้อย โอ้ย เอ้ยวานา เอาละนี่หลักนั้นแล้วหลักประชาธิปไตยระบอบไทยทุกมือดีเด่นเด่นชาติเป็นหลักการปกครองยุคสมัยไทยเก่าเศร้าดีภาษามีนาหามีนามีเสียงเทียบทอให้ฟังเสียงแม่พอไว้ระยะวุฒิเปิ้นคนเฒ่าสั่งสอนโอ้ยนันนานันเดียวเพื่อป้องกันบ่ให้เกิดเดือดร้อนคนหนุ่มไว้ขน้องครูอาจารย์ของเฮาเปิ้นสอนให้อำฮ้อนนำด้วยเขาหลอกลวงมาต้มยาหูไว้ใจง่ายเสียมาหลายแล้วเด้อพี่น้องข่าวขังพันมาโคสายุคเพิ่นบอกไว้ยุคไม่โฆษณาสั่งละกระแสสังคมมุนมีตีเพี้ยนกันบิดเบียนความแท่ลวงกันเสียท่าเสียเงินทองเสียเวลาหากินสู้มือเป็นหนี้บ่เศร้า ขอโทษเด้อล่ะครับผู้เฒ่าสาวหนุ่มไว้ขน้องอดจะฟังผมลำก่อนพัฒนาเอาไว้ขอเพลงมาเดี๋ยวเด้อจัดให้หันมาพี่ก่อนบ่แม่นบอกบ่แม่นสอนขออภัยพี่น้องฟังข่อยสัวข้าวในยุคนี้พัฒนาเลงเก่าสมัยไม่ให้เทคปัญหามีเกิดขึ้นเห็นชัดข่าวสารเลี่ยนมือถือในมือทุกคนเอาไว้เห็นมาคักแน่มีข่าวสารนำเสนอเผยแพร่มีหลายกระแสตอบโต้ด่ามาทุกวันจับระบ่วังบ่เว้นเรียกว่าโทรศัพท์จับบ่วังบ่เว้นเรียกว่าโทรศัพท์มื่นตาหอดยำหลับมวนเลยไปเรื่อยระวังเด้อบางครั้งถลำลงบ่ได้จงดาบสองคมละสิถือเอินหนังสือคืนขึ้นเจ้าละสนองเข้าสดหอนบ่ทันกันท่านกอง ข้าวสดทอนมาทั้งกันทั้งกองแช่กันไปบ่ท่านคิดลวงเกินคอมเมนต์แจ้งความกันเป็นเรื่องถกเถียงตีปนเสียชื่อเสียงปนปีตีขาญาติซิงบททำนายของพระพุทธเจ้าเห็นบ่คนฟังปรากฏจริงแน่นอนคือเห็นอยู่สมัยเดียวนี้ให้ทำดีเอาไว้พาตนพ้นบ่วงนวลเอ๋ยน้องเอ๋ยยายเอ๋ยยกจิตใจของเฮาให้สูงย่อภูมิธรรมให้ขึ้นหนีเวลาหมู่มาน เอาเด้อละพอเห็นแล้วเด้อละครับพี่น้องเห็นบ่สัตว์นรกหนีมาเกิดอยู่ในเมียงคนว่ามาหลายแล้วระวังเด้อระวังไว้ลูกหลานผู้เกิดใหม่สร้างครอบครัวสดใสอบรมบ่มสีดีหลายแนะนำสร้างหลักกุศลทกมือเป็นสิ่งปกปากรักษากายกับใจบ่อยทำความชั่วอย่าหลงมัวเมาเล เมาเล เมาเล่นผีมาสิเปิดปองมันมาจอบมาซ่อมมันค่อยมองพวกนี้สิงสู่อยู่นำ ทำสันไหนล่ะกะจังสีแก้กันมูสัตว์นรกอวิชชาเป็นความหลงผิดเกิดมีทุวันมืออาศัยคุณศีลธรรมพัดเจ้าขัดเก่าจังจีสวงเดชกุศลทั้งปวงขันปัญญาซอยแก่กันเสือหมูมานคุณธรรมนี่ละท่านลูกสิอยู่มีสุขสังคมห้องเกิดมีความทุกข์มากมายหลายเรื่องทั้งการเมืองการบ้านลูกหลานผู้คนใหม่ทั้งการเมืองทั้งการบ้านลูกหลานรุ่นใหม่พมวิหันลาธรรมอภัยท่านเพื่อให้จ๋าเบาหักหอมนั่นนานั่นเลวสังคมเฮาทุกอย่างเพียบพร้อมผูกมีสัมพันธ์ล้วนแต่เป็นกัลยาณมิตรต่อกันทั้งข่ายเกิดเป็นใสไงรวมไม่ตีทุกทีทุกทีสันติสุขทุกเมืองเกิดขึ้นไว้วุ่นละบ่มี มาทำความดีกันเถิดมาทำความดีกันเถิดเป็นสิ่งประเสริฐในโลกโลกีสังคมเราจะได้สุขี สังคมเราจะได้สุขีคิดดีทำดีเริ่มจากตัวเราเอาบุญมาช่วยเป็นเกราะเอาบุญมาช่วยเป็นเกราะเรียกว่าสุดยอดของภูมิคุ้มกันชีวิตเราจะได้สุขสันต์ชีวิตเราจะได้สุขสันต์มีเครื่องป้องกันภัยอันตรายทุกคนอย่าได้ประมาททุกคนอย่าได้ประมาทกี่ภพกี่ชาติหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงก่อนลำที่ได้แสดงก่อนลำที่ได้แสดงธรรมะแจกแจงเป็นบรรณาการ หวังผลละของการลำลองหวังผลของการลำลองเป็นธรรมทานฟังแล้วอย่าเบื่อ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 เพื่อให้ช่วยเหลือบ่ให้เดือดร้อนให้เสาแม่นห่มเย็นให้ลึกให้แก่นแพงกันทุกไฟเบาง่ายๆด้วยความเป็นห่วงเบาง่ายๆเป็นท่องปึกแผ่นเด้อแฟนหมอลำอย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อ